โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านไทยเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ปราจีนบุรีเขต 2 ข้อมูลสถานศึกษา ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านไทยเจริญ ที่ตั้ง 77 หมู่ 5 ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ข้อมูลผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียน สิบเอกนิพนธ์ จำศรี ปัจจุบันโรงเรียนบ้านไทยเจริญ ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 175 คน ข้อมูลอาคารสถานที่ ประกอบด้วย อาคารเรียนจำนวน 5 หลัง อาคารประกอบการ 3 หลัง โรงอาหารและสหกรณ์ 1 หลัง สนามเด็กเล่น สนามฟุตบอล จำนวน 1 สนาม สนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ 1 สนาม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ 5 ด้าน ประกอบด้วย ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ 1. มาตรการด้านการป้องกัน ประกอบด้วย 4 ตัวบ่งชี้ มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 ห้องเรียนสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด คณะกรรมการการดำเนินงาน แต่ละห้องจะแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆ 4 ฝ่าย ประกอบด้วย 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 สถานศึกษาจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตร โรงเรียนมีการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้อง ภาคเรียนละ 1 ครั้ง และมีการประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมีการมอบรางวัลแก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้นักเรียน และร่วมกิจกรรมเพื่อความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงอันตรายของบุหรี่ มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการจัดส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีกิจกรรมดังนี้ มีการบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรม ด้านการต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมการซ่อมเสริม กิจกรรมทางด้านดนตรี กีฬา และกิจกรรมจิตอาสา มาตรการด้านการค้นหา ประกอบด้วย 3 ตัวบ่งชี้ มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียน นักศึกษารายบุคคล สถานศึกษามีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วยการประเมินพฤติกรรมนักเรียนด้านต่างๆ กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมโฮมรูม มาตรการด้านการค้นหา มาตรฐานที่ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียน โดยโรงเรียนบ้านไทยเจริญมีการจัดระบบงาน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีความปลอดภัยให้กับนักเรียน โดยการนำกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ได้แก่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน และการป้องกันแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 สถานศึกษามีการรายงาน และการสำรวจการใช้ยาเสพติด โรงเรียนบ้านไทยเจริญได้จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมีการทำแบบบันทึกปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาวอยู่เสมอ มาตรการด้านการรักษา 2 ตัวบ่งชี้ มาตรการด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ประกอบด้วย ด้านสุขภาพอนามัย ด้านจริยธรรม ด้านสังคม และการฝึกอาชีพ ด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 2 ตัวบ่งชี้ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 สถานศึกษามีการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5 ตัวบ่งชี้ มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทำ MOU ตามข้อ 5.3 มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน